โอเคค่ะ นี่เป็นคลิปที่ 9.2 แล้วกันนะคะ เป็น 9.2 แล้วกันแบ่งครึ่งครึ่งสรุปแล้วครูใช้ n ค่ะ ครูย้อนกลับไปดูแล้วครูใช้ n อ่ะมาเราใช้ n บ้างเนาะ n 1 v 1ผสมกันก็คือรวมกับ n 2อ่ะ n สิจ๊ะ n 2 v 2ผสมแล้วเท่ากับ n รวม v รวม โอเคค่ะ แทนค่าค่ะ n 1คือความเข้มข้นเป็นโมลาร์ของสารละลายแรกก็คือมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 0.3 โมลาร์คูณกับปริมาตรแรก ปริมาตรแรกก็นี่ค่ะ 25 ลูกบาศก์เซนติเมตร เราใช้เซนติเมตรได้เลยนะคะ บวกกับความเข้มข้นที่ 2 ค่ะ 0.5 โมลาร์คูณกับความปริมาตรที่ 2 ก็คือ 25 โอเค เสร็จแล้ว n รวมก็คือความเข้มข้นใหม่หลังผสมที่ได้จะมีความเข้มข้นเท่าไหร่ก็ติดเอาไว้นะคะ ปริมาตรรวมค่ะ เดิมมีปริมาตร 25 เทลงไป 25 เทลงไปอีก 25 แสดงว่าปริมาตรรวมต้องเป็น 1 ไม่ใช่ 1 สิ 50 50 ค่ะ โอเค ย้ายข้างเพื่อหาค่าของ n รวมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ พอเราได้ n รวมแล้วเราก็ไปเขียนสมการการแตกตัวได้เลยค่ะ เขียนสมการการแตกตัว K O H บวกน้ำไหมไม่บวกค่ะ แตกตัวให้ K บวกบวก O H ลบ เราหาความเข้มข้นไว้แล้วเมื่อกี้กี่โมลาร์ก็ไม่รู้ก็แสดงว่ามันจะแตกตัวให้ตรงนี้เท่านี้โมลาร์ด้วย จากนั้นเราเอาไปหาอะไรเอ่ย ตัวนี้ค่ะเป็น OH ต้องไปเอาไปหาอะไรก่อนหา POH แล้วจากนั้นค่อยไปลบ 14 เพื่อหา pH อีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะเสร็จข้อนี้ โอเค ข้อต่อไปเขาบอกว่า สารละลาย HCl 0.5 โมลละลายน้ำจนมีปริมาตร 500 ลูกบาศก์เซนติเมตรจะมี pH เท่าไหร่ และถ้าเติมน้ำลงไปอีก 500 จะมี pH ใหม่เท่าไหร่ แปลว่าข้อนี้หา เขาให้เราหา 2 คำตอบ ก็คือให้หาว่าในเนี้ย HCl ไฮโดรคลอริกตรงนี้ค่ะ เท่านี้โมลในสารละลาย เท่านี้ cm กำลัง 3 จะมี pH เท่าไหร่อ่ะเรามาหา pH ของสารละลายแรกก่อน หา pH สลลแรก โอเค จะรู้ pH ก็ต้องรู้โมลาร์แปลว่าเราต้องหาโมลาร์ของไฮโดรคลอริกก่อนนะคะ หาโมลาร์ก่อน หาโมลาริตี้ โมลาริตี้มีค่าเท่ากับโมลต่อ dm กำลัง 3 ขอเปลี่ยนสีก่อนนะลืมเปลี่ยน แทนค่าค่ะ แล้วมี HCl อยู่กี่โมลคะ 0.005 โมล ส่วนด้วย dm กำลัง 3 ของเราตรงนี้ค่ะ เป็น dm หรือยัง ยังไม่เป็น ต้องแปลงให้เป็น dm ก่อน โดยการหาร 1,000 หารพันค่ะ หารพันมีค่าเท่ากับ 0.5 หารออกมาแล้วมีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ 0.01ไหม น่าจะใช่นะ 0.01 โมลาร์ โอเค ลืมกดเครื่องคิดเลข ลืม อย่าไปบอกใครนะ ลืมเตรียมสอน น่าจะถูกแล้วนะ 0.01 โมลาร์ พอเราได้โมลาร์แล้วค่ะ ก็แปลว่าทีนี้เราก็ต้องมาหาค่า pH หาค่า pH เนาะ จะหา pH ก็ต้องเขียนสมการการแตกตัวของสารละลายแรกก่อน HCl บวกน้ำไหมคะ บวกค่ะ แตกตัวเป็น H3O บวกกับ Cl ลบ เราหาไว้แล้วเมื่อกี้ความเข้มข้นของสารละลายนี้คือ 0.01 โมลาร์ แปลว่าก็จะแตกตัวให้ 0.01 โมลาร์ด้วย หา pH ค่ะ ขอขยายก่อนเนาะ ขอแหกนิดนึง ไม่มีที่ แหกแล้วไม่เห็นโจทย์อีก โอเค เสร็จแล้วเราก็หาค่า pH ได้เลยค่ะ เอาตัวนี้เนาะไปหาค่า pH ได้เลย pH เท่ากับลบ log ตัวนี้แปลงให้เป็นจำนวนเต็มก็คือ 1 คูณด้วย 10 กำลังลบ 2 นั่นเองตัวนี้นะคะ 1 คูณ 10 กำลังลบ 2 ดังนั้น pH มีค่าเท่ากับ 2 ลบ log 1 ลบ 1 มีค่าเท่ากับ 0 ก็ตอบ 2 ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต้องแหกกลับ ต้องแหกคืน จะได้เขียน เขียนครึ่ง เอาหายเลยจ้ะ หายไปเลย หายไปเลย หายไปในอากาศ วาย ครูร้องเพลง หน้านี้ไง เสร็จแล้วนะคะ ชึบ โจทย์ถามต่อไปว่าถ้าเติมน้ำลงไปอีก 500 การเติมน้ำค่ะ เติมน้ำลงไป เป็นการทำให้สารละลายมันเจือจาง เจือจางเราจะใช้สูตรอะไรเอ่ย สูตร N1 V1 เท่ากับ N2 V2 โอเค ความเข้มข้นแรก เมื่อกี้เราหาไว้แล้วโมลาร์แรก กี่โมลาร์คะ กี่โมลาร์เอ่ย 0.01 โมลาร์นั่นเอง คูณกับปริมาตรแรก ปริมาตรแรกเมื่อกี้เท่าไหร่นะคะ 500 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเอง อ่ะ ความเข้มข้นใหม่หลังเติมน้ำไม่รู้ค่ะ ติดเอาไว้ค่ะ ปริมาตรค่ะหลังเติมน้ำ เดิมมีปริมาตร 500 ลูกบาศก์เซนติเมตร เติมน้ำลงไปอีก 500 ก็จะกลายเป็น 1,000 นั่นเอง ย้ายข้างเพื่อหา N2 ค่ะ พอได้ N2 เสร็จแล้ว เราก็จะรู้โมลาร์ พอเรารู้โมลาร์ เราก็จะรู้การแตกตัวของกรดตรงนี้ใหม่ HCl บวกน้ำ เขียนทำไมเนาะ เขียนบ่อยจังเลย H3O บวกบวก Cl ลบ ตรงนี้ถ้าเรารู้โมลาร์ เราก็จะรู้โมลาร์ของตรงนี้ ถ้าเรารู้แล้วเราก็เอาไปหาอะไรได้คะ หา pH ได้นั่นเอง โอเค ทำต่อเลยนะคะ เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะจ๊ะ